ซับเพิ่นละเนาะ
ตัวอ่อนของกวางนะครับท่านผู้ชม ตัวอ่อนของกวางนะครับนี่นะ
อุ้ย
นี่คือตัวอ่อนของกวางนะครับท่านผู้ชม
อุ้ย อ่อน
ตัวอ่อนของกวางนะครับเนี่ย
นิ่ม
เป็นเป็นด้วงดินนะครับ ผมเป็นตัวอ่อนของกวางนะครับท่านผู้ชม ผมก็ยังงงว่าตัวกวางมันมาจากไหนมาจากไหนนะครับ
อืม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 
เดี๋ยวก็อุ้ยอุ้ย
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาชม คุณแม่ผมนะครับ ว้าย ตายแล้ว
ขวดปุ๋ย
โอ้
มันอยู่ในโกงที่ปุ๋ยที่เฮามักไว้นี่ มันชอบอยู่
อ๋อ มันชอบอยู่เนาะ ด้วงนะครับท่านผู้ชม ด้วงดินเนาะ
ลงดิน
ด้วงดิน
อันนี้เดี๋ยวเป็นแมงฟักฟ้าฮะ
อ๋อ นี่เหรอ
อันนี้เหรอ
อ๋อ
แต่ฤดูนี้มันจะไปเป็นแมงเมย
อ๋อ คืออะไรแมงเมย
แมงเมยไปอยู่ในใบเมยฮะ
เหรอมือจัก
ที่ไหนดูสิเคสในรุ่นนี้
เหรอ โอ
หลาย้ ค่าตายหลายตัว
ด้วงดินอันนี้เขาจะเป็นไอ้ไอ้นั่นนะครับผม เขาจะเป็น
ออกเป็น
ไอ
แมง
เป็นกวางครับผม
เป็นแมงกวางเป็นแมงด้วงไปเอาเป็นแมงไอ้
เขาจะเป็นกวาง เขาจะเป็นกวางนะครับท่านผู้ชม
ฟักผา
จะเป็นกวางนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือตัวอ่อนของกวางนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตัวอ่อนของกวางนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้แม่กำลังขุด กำลังขุด ปุ๋ยที่หมักไว้นะครับอันนี้
ขุดปุ๋ยมาขุดปุ๋ยมา
ปุ๋ยปุ๋ยอันนี้ที่เราหมักไว้นี่ ไอ ได้ถึงปีไหมแม่
ไม่ถึงหกเดือน
ฮะ หกเดือนนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ อันนี้ก็คือปุ๋ยที่หมักไว้นะครับหกเดือนนะครับ ผมตอนนี้กำลังจะขุดแล้วนะครับ ไม่ใช่กำลังจะขุดกำลังขุดอยู่ครับ กำลังขุดนะครับ ผมเนี่ยครับ ก็คือพวกเศษอาหารเศษผักเศษใบไม้ต่างๆนั่นแหละครับผม
ใบไม้ทุกชนิด
ใบไม้ทุกชนิดเศษผักเศษอาหาร
หลีกเลี่ยงปฏิกูล
แล้วก็ไอ
ขนาดว่าหลีกเลี่ยงปฏิกูลก็ยังมีหลาย
ไม่มีกลิ่นเลยเนาะ
หลาย
ไม่มีกลิ่นเลยเนาะ
โบมันเป็นแล้ว
ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ
ไอ้ที่ไปกินอันนี้หน่อยๆนี่ก็คือเอาน้ำมูลหมู
มามูลหมูใส่เนาะ
น้ำมูลหมูขุนที่
อ๋อ
ที่เราแช่เอา
อ๋อ
แล้วก็มาเก็บสิ่งเจือปนออก
อ๋อ อ๋อ จะขาบกับท่านผู้ชม
รุ่นนี้ รุ่นนี้จะเยอะนี่
โอ้ตะขาบว้าย
มันมาทำรังอยู่
ว้าย
โอ้ยหูมันขาดแล้ว
ตะขาบ โอ้ตะขาบตัวเบลิ่มเลย
มาทำรังอยู่นี่
โอ้ ตะขาบตัวเบลิ่มเลย
ขนาดว่าคัดเลือกนะดิปฏิกูลนี่
อืม อืม
มันยังมีนะ
ก็อยู่อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ตะขาบเยอะเลยท่านผู้ชม เพราะตะขาบเขาชอบมาทำรังตรงนี้นะครับ
เพราะว่ามันชื้น
อ๋อมันชื้นเนาะ
มันชื้น
อ๋อ อ๋อมันชื้น อ๋อ
แดดฮ้อนก็ต้องเฮ็ดเพราะว่ามันตั้งใจเฮ็ดแล้วมีแต่มือ
อ๋อ
ถ้าค้ำๆไปหน่อยนี่มันก็โหมเนาะ
เออ ค่ำๆไปหน่อยมันก็ล่มแล้ว กำลังขุด ขุดดิน ขุดปุ๋ยหมักครับผมที่หมักไว้หกเดือนนะครับผมไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับท่านผู้ชม ก็คือหมักพวกเศษ อาหารเศษผักเศษหญ้าต่างๆนะครับ
ใบไม้ที่มันเป็นตระกูลถั่ว
ใบไม้ ใบไม้ตระกูลถั่วนะครับท่านผู้ชม
เราก็ต้องเอามามัก
เอามาหมักด้วย
ขาดอย่างเดียวชุดนี้นะขาดไอ้ ใบชำชา
เอาใบชำชาเนาะ ใบจามจุรีนะครับผม ไม่มีใบจามจุรีนะครับไม่ได้เอาใบจามจุรีมาลงนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมอุ้ยดูหนอน อืมตัวอ่อนของกวางนะครับผม ตัวอ่อนของกวาง อืม
มันต้องมาเก็บเศษขยะมันนี่โอ้
อืมต้องเสพเศษขยะออกด้วยเนาะ
เศษปฏิกูล
อืม
หลังจากไอ้ คนเดี๋ยวนี้ก็ยังละพรมน้ำอีกได้
เอาเหรอ
พรมน้ำ
ให้มันเย็น
สังเคราะห์แสง
อ๋อ
อันนี้น้ำมูลหมูอันนี้
อ๋อน้ำมูลหมู
อืมลงแล้ว
เออเอาน้ำมูลหมูใส่ไปแล้วเนาะ
โอ้ยอะไร
ยังจะต้องใช้อินไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะ
อืม
อ๋อนี่น้ำมูลหมูนะครับท่านผู้ชม น้ำมูลหมูถามว่าน้ำมูลหมูคืออะไรก็คือน้ำแช่ขี้หมูนั่นแหละครับ ก็คือน้ำแช่ขี้หมูนะครับผม เนี่ยนะครับผม เนี่ยครับ โอ
ใช้ได้กุ้มเป็นปีเพราะว่าโอ
้ ว้าตัวให้ญ่มากเลย
ย ว้า
โอ้ตัวใหญ่มากท่านผู้ชม
ยว้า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 ย
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ตัวใหญ่มากเลย
เอาไปเอาใช้กระสอบแล้วก็มัด มิดชิด ก็ยังเกิดนะ
อ๋อ
อันนี้นะ
อ๋อ
สงสัยสงสัยมันจะเกิดแบบว่า
ดูในพื้นดินนี่แหละ
อืม
เข้าใจว่านะ
เข้าใจว่าแกจะเกิดในที่นี้ได้เห็นมาตัวเล็กตัวอ่อนมัน
อืม ตัวเล็กตัวอ่อนเนาะ
อืม
อ๋ออุ้ยยังไงตัวเล็กตัวอ่อน ยังไงตัวเล็กตัวอ่อน
ยันได้ซับเพิ่นไหนอันนี้ก็ละเก็บออก
อืมใช่เราก็ต้องเก็บไปแล้วเราก็ต้องไปปล่อยเขาไว้อีกทีหนึ่งนะ
อืมปล่อยไว้นี่แหละยังจะเอาดินโลกอีก
ไปเรา อ๋อจะดินลงใหม่เนาะ อ๋อ
จะเอา
เราจะเอาดินลงมา
เอาเศษผักบนแม่นดินเพราะว่าฤดูนี้ใบไม้ร่วง
เอาเศษผักลง ใบไม้ร่วงแล้วก็ผักหญ้ามันก็จะออกเยอะ
ผักหญ้าก็ออกหลายก็ยังบ่ได้มองเก็บ
อืม
มองเก็บทางทุนมันก็น้อยเนาะ
อ๋อ อ๋อมันแคบเนาะ
โอ้ย
อะไรอ่ะมาอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ
โอ
โอ้แต่ไอ้ตนมัน
้ โอ้ตัวใหญ่มากท่านผู้ชม โอ้ย เจอหนอนกวางนะครับท่านผู้ชม
ไก่ตนมัน
เจอหนอนกวางนะครับผม
เฮาก็จะได้ปุ๋ยเนาะ
จะได้ปุ๋ยกวางเขาก็มาเกิดตรง ไอเขาก็มาเกิดตรง ตรงถังปุ๋ยของเราเนี่ยครับผม ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่ากวางเขามาเกิดมาจากตรงนี้นะครับ เห็นเขาเอาชนกัน นะครับเขาก็เกิดจากตรงนี้
ตาม คองูคอควาย
อ๋อ
อืมโอ้ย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 
อุยตะขาบตะขาบ อุยตะขาบตะขาบตะขาบเยอะท่านผู้ชม ตะขาบเยอะมากเลยนะ
ตรงเร็ว ตรงเร็ว
ตะขาบเยอะมากเลยนะครับ
ไม่เร็วไม่ได้ไม่ทันเขา
ตะขาบเยอะมากเลย อืม
ไหนตรงนี้
โอ้
อืม
โอ้
ไม้ตัวมันแข็งมันกระบละลายเด้อประเภท
อืม
ไม้ไผ่เด้อ
อ๋อไผ่มัน
เออ
โอ้
ไม้ไผ่ก็
อ๋อไผ่มันกลัวอย่างเดียวคือกลัวมอด อย่างอื่นมันไม่กลัวนะ อย่างอื่นมันไม่กลัวนะครับ ขุดปุ๋ยนะครับผม ขุดปุ๋ยหมักแต่ฟุกเจอหนอน ตัวอ่อนนึงไงอีกตัวนึงนะแม่ อีกตัวหนึ่ง
ไม่ชัดเลย
พอเจอหนอนหนอนกวางครับผม หนอนดินพอเขาโตขึ้นมาก็จะเป็นกวางนะครับผม กวางในบ้านผมเรียกว่าแมงพักพ้าหรือว่าแมง แมงพักพาหรือว่าแมงครามนะครับผม
หนึ่งข้าม
แมงครามหรือแมงพักพ้านะครับผม พวกนี้มันจะแข็งเนาะ
กุ้งมะนาว
ก็ต้นมะนาวเนาะเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ
ถ้าใบไม้นี่มันต้องลงเลย
เนาะแต่เป็นไม้อย่างเนาะ
เฉดอันนี้โต๊ะไก่สิบปีก็ไม่ละลายเนี่ย
ฟอย ไม่ละลายฟอยมันไม่ละลาย
อืม
ไม่ละลายนะครับฟอย ฟอยมันจึงทนไฟได้ไงจะต้องเอาไปเผาไฟได้ไง
โอ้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  ตัวใหญ่
มันเพราะว่า เพราะว่ากระดาษกระดาษฟอยล์นี่เป็นเป็นเป็นกระดาษทนไฟ
กว่า
เราจึงเอาไปย่างหรือไป
ครับ อืมแม่นี่พุละมันมาไข่อยู่ด้วยนะ
อบ เอาไปย่างเอาไปอบปลาอบอบไก่นะครับผม
อืม
อบปลาอบไก่อุ้ยหนอนตัวใหญ่มากเลย อืม
น่ากลัว
อุ้ยไม่ใช่น่ากลัวน่ารักออกพอตัวพอมันเป็นตัวเป็นปีกหน่อยอืไล่จับไล่สอยเอาที่ที่มันเป็นหนอนนะทำเป็นน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัว
โอ้ยกระเดะ <laughs> พอมันเป็นตัวเป็นปีกขึ้นมาแล้วโอ้โหไล่จับเอาแล้วก็มาคั่วมันกิน <laughs> มาคั่วมันกินนะครับผม โอ้ โอ
อะไร
้ โอ้ยปุ๋ยหมัก
กระปุกน้อย
โอ้ อืม เป็นปุ๋ยหมักแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นเป็นปุ๋ยหมักด้วยแล้วก็เป็นดินด้วยเนาะเป็นดินปลูกเนาะ
เออกระดินปลูกฮะละอันนี้ฮะดินปลูก
เป็นดินปลูกนะครับผมดินปลูก
แล้วก็ไปชมไปชมดินอีกที
ดินปลูก อืมมัน
ก็คือคล้ายๆเราไปซื้อเขามาที่เป็นถุงนั่นแหละ
อ๋อเป็นถุงๆเหรอ
ที่เขาเผาแกบขายนะ
อ๋อคล้ายๆกัน
เออแบบนั้นล่ะ แต่ของเฮามันบ่แม่นเก็บ
อืม ของเราไม่ใช่แกลบเนาะ
เก็บก็ไม่ได้ลง
อ๋อไม่ได้เอาไม่ได้เอาแกลบลงเนาะ เอาแต่เศษไม้เศษ เศษผักเศษหญ้าเศษอาหารลงนะครับ
เศษอาหารนี่เป็นหนึ่งเลย
อืมเศษอาหารเนาะ
ปลา
ปลาเนาะ
อยู่นี่นี่
อืมอ๋อตำปลาเข่งปลายังอะเนาะ
อืมปลาที่มันเน่าเสียเขาก็เก็บมาเขาก็เอามาลงนี่
ปลาที่เน่าเสียที่ เออแล้วก็มาลงตรงนี้เนาะไม่มีกลิ่นนะครับท่านผู้ชมไม่เหม็นเลยนะ ไม่มีกลิ่นเพราะว่ามันไม่เพราะว่าเราใส่
แต่มันเป็นแล้วมันจะเกิดกลิ่นมาแต่ใช้
เพราะเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เนี่ยเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเนี่ย
ต้องทุบให้มันแตก
อืม ต้องทุบให้มันแตกเนาะ
อืม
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 โอ้นี่ครับผม อืมเอาเอายังไม่หมดนะครับเนี่ยแม่กำลังขุด
โอ้ยยังบ่ครึ่ง
คุณแม่จะต้องเปลี่ยนด้านอีกนะเพราะว่ามัน
ยังบ่ครึ่ง
อุ้ยอันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยทำไมว้าย ระวังเด้อระวังไอ้เจอไอ้ ด้วงนะ ด้วงดินนะ ระวังเจอด้วงดินเด้อ อันนี้พลาสติกนะ
บ่เยอะละลายได้บัวเพิ่น
พลาสติกเนี่ยต้องอุ้ยจะเข็บจะเข็บ อุ้ยจะเข็บ จะเข็บ จะเข็บเยอะมากเลยท่านผู้ชม แปลกมันอยู่ในดินแท้ๆนะแต่ว่าจะเข็บมันเยอะเนาะ ตะขาบนะบ้านพอเอิญว่าจี้เข็บ หรือคนอีสานเรียกขี้เข็บนะครับผมขี้เข็บ
ขี้เข็บบ่
ขี้เข็บหรือจะหรือหรือหรือไอ ตะเข็บตะขาบนะครับผม ขี้เข็บก็ได้ขี้เข็บก็ได้นะครับผม
โดยเฉพาะอยู่นี่หลายที่สุดก็คือ
อืม เยอะเลยเนาะ
กากหน่อไม้
อ๋อกากหน่อไม้เนาะเปลือกหน่อไม้เนาะ
อืม
ตอนที่ไปหาหน่อไม้ตอนหน้าฝนน่ะเนาะ
อืม
โอ
หลายที่สุด
้ เยอะที่สุดเลยนะครับ เยอะที่สุด นะครับ
ถึงพื้นหรือยัง
อืมถึงพื้นหรือยังเอ่ย ถึงพื้นหรือยัง ถึงพื้นหรือยังเอ่ย อืม
หอย
อ๋อเปลือกหอยไม่ใช่กระโปะ
โอ้กระโปะ กระโปะกระโปะ
กะลานะครับผม
กระโปะมะพร้าว
กระโปะมะพร้าว กระโปะมะพร้าวนะครับ ก็คือกะลานะ อืม อืม โอ้แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีเนาะ แถวนี้ไม่ค่อยมีเนาะ ดูแม่นางจะนางจะนางจะกลับด้านนะ นางจะอ๋อนางจะเหยียดเท้า
ไม่ได้
นางจะเหยียดเท้าเพราะนางงอเข่าเดี๋ยวนางจะขยับไม่ได้ เดี๋ยวนางจะขยับไม่ได้นะ เดี๋ยวนางจะขยับไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
โง่ได้แต่เบิ้งเดียวอันนี้
งอได้ข้างเดียวนะครับข้างขวางงอไม่ค่อยได้นะครับต้องเหยียดเท้านะครับ ต้องเหยียดเท้า ก็เทอะไรลงไปหมดก็ไม่รู้ นะครับพลาสติกพลาสติกก็เทลง ก็ยังแปลกนะนาง เทลงไปเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม
ขนาดว่าคัดนะคัดนะ
คัดก็ยังก็ยังเจออีกเยอะเลยนะสิ่งปฏิกูล
อืม คัดนะพยายามคัดนะ
อืม
โอ้เอาไปให้ป่า
อืม
ตัวมันตาย
หวายไงอีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ
ตัวมันตายก็เอาไปให้ป่า
อืมอีกตัวหนึ่งอ่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไง ตรงนั้นไงเออตรงนั้นไง โอ้ โอ้ ก็กำลังครึ่งทางนะครับท่านผู้ชม ในการขุด ปุ๋ยหมักนะครับ ขุดปุ๋ยหมักขุดดินหมักนะครับผม ดินหมักก็ได้ปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ
อุ้ย
ดินหมักก็ได้ปุ๋ยหมักก็ได้นะครับผม
ปุ๋ยมัก โดยไม่ได้เอาดินลง
ปุ๋ยหมักก็ได้ อืม อันนี้ตัวใหญ่ใหญ่ท่านผู้ชม ตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะ
อืม
งุยง่ายงุยง่ายงุยง่ายอยู่
อืมอืม
งุยง่ายงุยง่ายอยู่ งบงามงุยง่ายงุยง่ายอยู่
อืม อืม
งุยง่ายงุยง่ายอยู่ เขาเป็น ตะขาบก็เยอะนะครับท่านผู้ชม ตะขาบก็เยอะนะครับ
ไปคิดเบส
ไปคิดเบสเนาะ
อืมปลากินดี
เออไปเฮอเขาปุ้นปุ้นแล้วเขาอัน เบ้า เบ้านั้น เอาไปเฮอเบ้าอัน เบ้ายังวะ เบ้าโน้ต เอาไปเฮอเบ้าโน้ต อืมเศษ ช้อนเศษพลาสติกก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดนะครับท่านผู้ชม
เปลี่ยนทิศจะได้บาทนี่
นะครับเอาปิดเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับผม เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะ อ๋อขยับเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางคุณแม่ อืมเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง นอนกวางนะท่านผู้ชม ด้วงดินหรือว่านอนกวางนะครับผม
เย่เอาสิเด้อ
ด้วงดินหรือว่านอนกวางนะครับ ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นเลยท่านผู้ชม ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นเลยนะครับ
ได้แป้ง
ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นเลย ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นเลยนะครับ อืม
เจ็บก้น
อืม เอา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 เบาะมานั่งไหมล่ะ
อย่าลุกลงนะ
เอาเบาะมานั่งมันมันจะได้นิ่มๆเอาเบาะมานั่งมันไม่เอาเลย เนี่ยครับท่านผู้ชม เยอะเลยนะครับกำลังจะเสร็จแล้วนะครับผม กำลังจะเสร็จแล้วนะครับผม อืม อืม
เฮ็ดอันนี้ก็บ่ย่อยเด้อ
อ๋อเห็ดจือเห็ดลินจือเนาะ
อืม
โอ้มันแข็งมากเลยเนาะที่เราเอามาตั้งแต่นู้น ตั้งแต่ไอ้ไปขุดที่ล้อไปขุดเห็ดตอนนั้นน่ะ ก็ไม่ย่อยนะ
แม่นบ่
อืมก็ที่มาหาไปหาเอาหน่อไม้ตอนนั้นดี
แม่น
ผ่าหน่อไม้ตอนนั้นเดี๋ยวมันขึ้นมา อุ้ยแดดร้อนจังเลยท่านผู้ชม แดดร้อนจังเลยนะ ผมนึกว่าแดดจะไม่จัดอยู่ในร่มแล้วยังแดดจัดอยู่นะครับผม เดี๋ยวยิ่งหน้าดำๆอยู่ด้วยไปเจอแดดเผานะครับผม ไม่ได้ลง พี เอ็ม ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ลงไอ ครีมกันแดดนะครับ
ดีนะคือเรามีไอ้พลาสติก ผืนผ้ามาแล้วก็มาตักออก
อืม อืม
ตักออกจากท้อนี่
อืม
ผสม
ไหว
ผสมแล้วก็กบ
อ๋อแล้วก็กบอีก
อืม
อ๋อ ดินดุกดิกดุกดิกอยู่เลยครับนี่ ดินดุกดิกดุกดิกอยู่เลยนะครับเนี่ย ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็แดดร้อนจัดแล้วนะครับผมก็ควรจะเข้าร่มแล้วนะครับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่รับชมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามครับอย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมหาภาระด้วยนะครับผมสำหรับคลิปว่าด้วยการมาขุด ปุ๋ยหมักนะครับผมปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นะครับผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
ยันที่